คือยุ้ยทำอาเื่อยุทที่ทำเนาะกี่ปีแล้วคือยุที่ทกีพี่อยู่นะอ๋อเวราควอมยักษบน่นออยักษจีดีไม่เคยได้เลยไม่เคยเล่นกับจีดีเป็นเรื่องแรกที่ร่วมงานครับเป็นเรื่องแรกที่ร่วงานจีดีแต่ติดตามผลงานเข้ามาตั้งแต่แรกนุ่นเลยตั้งแต่ตั้งแต่ี่งเครวมันดีอะไร คืออย่างแรกเลยคือเวลาท่านติดต่อไปผมก็ต้องถามว่าเป็นนังทยหของ TDS โอเคก็็ได้ใจไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าผมรู้กว่าการเล่นคุณอาเจมันเล่นงมันทำงานปีนึงเี่ย้กงานก็เชื่อมั่นในคุณภาพของ TDS ว่าผมทำของที่ดีแน่นะครับอ่าพุ่มขับไปใคร่อเอได้รู้ว่าโอเคทัศนคติของการเล่าเรื่องของเขาเป็นยังไงก็บอกว่า น้องชื่ออลนเมกพี่เมกเมก็ทําทเรื่องอะไรโอ้้คน ATM รัดรู้งั้นเอทีเอ็มอลายเรื่องที่แบบว่าเ,เราเราเรู้สึกว่ามุกของคนนี้เก็ตกับเราเราเก็ตมุกที่เขาเ,าเาล่าก็รู้สึกว่าอยากทำนะอยากทำนะ้ะทีนี้ก็ไม่เกีเย่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องอะไรได้หมดเราเราเชื่อว่าเราเชื่อในคุณภาพของทีมง,งานบริษัทที่สร้างวิธท,ที่การเล่าเรื่องของมกกลับผมยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ รู้ไห้วจะไม่ตกหลนมาเรื่องการนาเดชแั้วี็มีไม่รู้เลยเพิ่งรู้เมื่อเมือ่อเร็วๆนี้เองว่าพระเอกคือนาเด,ดชจริงจริงจริงแล้วผมก็ดีใจที่เป็นนาเดชด,ด้วยเพราะว่าช่วยชีวิตผมได้เป็นพ่อณนาเดชครั้งหนึ่งอ่ะในประวัติเนาะในประวัติเนาะแต่ว่าผมก็ต้องใช้ได้อยู่ ใช้ได้ถ้ากูใช้ไม่ได้น้อเมียกูต้องใช้ได้มากกว่ารูปเป็นเด็ดๆนะซึ่งจะขอดผมก็คงได้นะเห็นแต่ว่าตั้งแต่ตกตึกมาไงตัวเป็นเสี้ยนลงมั้งแต่น้องเมีก็คือผมชอบครับโอเคไม่ได้เขาไม่คนหล่ออย่างเดียวนะผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เป็นนักแสดงอ่ะเป็นนักแสดงแบบไม่งงรอแสดงเป็นตัวตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นเรื่องอะไรก็จะกลายเป็นคนนนัอันนี้ผมก็รู้ว่า ญญาาการแสดงเขาเก่งตั้งแต่เขาหโ่อแล้วในเต็มตุตาแลา้วครับมินมน,มนี่เขาไม่มินนี่มินนี่ก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้เลยเออมินนี่ทั้งแรกเลยครั้งแรกเลยเพิ่งจักเขาเพิ่งรู้ว่าเขาเป็น k ๊อปเมื่อเมื่อตอนที่เขาไปรีฟ่าเดี๋ยวจะมีบวงสวนหน้าเมียเขาบอกน้องว่าจะเป k ็น K-pop โอ้เป็นเป็นิ้งเกาหลีอะไรยงเี้คือเพราะว่าผมว่ามันไม่ทันอะไม่ทันไม่ทันยุคหมอกคำโดงเลยไม่ทันยุคแต่ว่าแต่ว่าน้องก็เป็นเด็กที่น่ารักนะคือเขาก็ แต่เราเขาต้องคนทุกเกนะคนทุนเกเขาถึงผ่านกันนะเปนเกาหลีจริงไหมจริงไหมก็ต้องเป็นคนทุกเกนะไม่ไงันเขาผานตรงนั้นไม่ได้ <c oughs> เ,เป็นนิ่งหนักหน่วงโอเคก็ก็ยินดีครับสำหรับเรื่องนี้นักแสดงทุกคนผมเชื่อว่าคุณภาพแล้วก็วิธีการแล้วเรื่องแต่ก็ไอ้จะบอกว่าเอ้ยเรื่อง f i f ตี้เฟิ t ์สมันมันเป็นเรื่องสมัยก่อนนะหลาย บอกยี่กทุกปีแล้วแต่ผมว่าวิธีการเล้เรื่องเขาต่างแล้วก็อย่างที่บอกเขาเพียงคอนเซ็ปต์มานะครับแนละ้วผมว่าเรื่องนี้จะโรแมนติกมากๆผมไม่รู้เป็นคนรับเปล่านะแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันจะมันโรแมนติกมากๆแน่เพราะว่าคนที่ลืมเป็นู้ชายตื่นเช้ามาไม่จีบคนนี้อีกแล้วอะ่ะคนบ้าเลยไม่ชอบผู้หญิงคนเดิมทุกวัน ลองนึภาพดูเพราะในเรื่องมันต้องผู้ชายไปคงต้องไปชอบผู้หญิงก่อนแต่มันตื่นขึ้นมาเจอผู้หญิงมันมันมันปิ๊งทุกวันเลยทุกครั้งเลยแสดงว่าไอ้นี่แม่งโคตรอะไรเงี้ยมันมันจะมันจะมันผมว่ามันจะมันจะโรแมนติกกว่าของฝรั่งถูกไหมเพราะว่าของฝรั่งมันผู้ชายเจอผู้หญิงผู้หญิงมันจำไม่ได้คนนี้ไงผู้ชายต้องเป็นจีนแขงแก่อยู่แล้วอะไร ผมว่าผมว่าผมยังไม่รู้เรื่องเป็นไงนะแต่ผมเดาว่าเออถ้าจะรู้เป็นอิกขึ้นได้รู้ติดกว่าการทครง่มาเเกิดได้วยใช่ใช่เร่ร่ตาก็เหมือนเดิมนะ้วหกครั้งแล้วอ่ะมึงชินเพล่ะมชินเพล่ะเออชิ้นกี่กี่ปีได้กี่ีนอายุได้แล้ว เกินอาหารแล้วความันเริ่มเพเรื่อยๆเป็นย้อายุมันเริ่มเพิ่มเพิ่เรื่อยๆเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆความคิดแล้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างนี้ผมว่ามุมมองของเราถามว่ามันเป็นเรื่องนันหันไหมมันไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนันหันมันก็ผมก็เลยถามว่าอายุ62ต่างอายุ60ยังไงผมว่า ไปขึ้นช้นังเลยฟาขนามาไจะเบียเบีเบียเไเบียวอยู่เอไปเปิดไงวะไบี่เบียคือแต่ละขอเรามป็นความรู้สึกว่าเออมบุ๋มโชคดีนะทุกวันนี้นะผมบอกว่าผมไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้แต่ก็เริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เมื่อเร็วๆนี้แต่ว่าไม่ใช่เป็นเพราะมันเกิเริ่มเปรู้สึกว่าเออวันนี้เราตื่นในอีกวันแล้ว่ะ วันนี้เราตื่นในวันแล้วแปลว่าเราลอบไปอีกหนึ่งวันแล้วมันต้องขึ้ตเไงางอะใจให้สบายนะผมคึดว่าอย่าไปอย่าไปซีเรียสเลยครับอะไรมากมายนะผมว่าผมเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายผมว่าผมปล่อยวางง่ายช่างแม่งแบบคือมันไม่มีอะไรที่เราไม่เคยเจอเราะวะโอ้โหี่ว่ะ นี่ยหรอวะเธอว่าแม่พึ่งแกแล้วแม่มีอะไรไม่เคยเจอวะโอมีหวังก็มีมีมมีแต่การมีหลานที่ทำให้เราโอ้มีหลานนี่ทําให้ชีวิตมันสดชื่นไปอีกแบบนะเขาก็เราไ็เห็นพัฒนาการของเขาวตั้งแต่เออวันนี้นอนไม่นะไอคนที่บอกว่ารังหลานมากกว่าลูกลูกลูกเรานั้นนักที่สุดงั้นเรื่องนะตอนไปมีลูก ตอนมีลักหลานมากกว่าลูกนี่เออจริงว่ะไม่ไปดีเซลเลยหรอมไม่ไปปิเสยไม่ไปดีเซลเลยไม่ไปดีเสลเลยเยจริงนะจริงเราเราเป็นคนรู้สึกว่าเอ้ยแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีเวลามากกว่าตอนตอนที่เรามีลูกตอนที่ไม่มีลูกเรากำลังทํางานเากำลังชั่งเรากำลังหมงมุ่นสมองเรากำลังคิดเรื่องว่าเราจะเดินต่อไปยังไงเราจะจะเลยข้างหน้าอะไรยังไงแต่ตอนนี้เราเริ่มเริ่มเตรียมตัวที่จะจากโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนี่หรอมาเออเราต้องเตรียมฮะเฮ้ยคนเราต้องเตรียมนะ คือมันเวลาเราเหลืออีกไม่นานไม่นานแล้วไม่ไรหรอกมันก็เหมือนกันแหละตอนนี้มันมาเลยเหรอวะแล้วโดนที่ตัวที่ขาดทุนเออสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายแล้วหรอวะ<ม>เออแต่ผมเป็นที่ด้วยไงผมก็ต้องไปจองมาวะต้องไปจอง <S 2> <S 2> อผมก็ต้องไปจองหลุมอะ่ะจองแล้วมีแล้วจุดที่มันเต็นมนะ เดี๋ยวที่มันเต็มบ้าบอไปอยู่ริมนู้นไม่เอาเราต้องไปอยู่ริมเราต้องเลือกงก่อนที่ก่องเลือกที่เอาไปเลือกที่ตอเล้เลือกที่มึงไม่ซื้อหมู่บ้านมึงไม่ไม่จองเอาอะไรของเป็นการของตัวเองไม่หรอกโจรมึงก็ต้องตายมึงจะอยู่คำฟ้ามึงจะอยู่สักสามร้อยปีไหมแต่ย่านมึงตายหมดเลยนะไม่ไแม่ต้องทำต้องรู้จักคนใหม่ คนอื่นเขาเป็นไงไม่รู้ไงแต่ผมเฉยๆไงก็บอกแล้วเช็ดตาบ้างไม่ร้อนไปกวนนี่นี่ปวดที่เนี่ยอย่างเงี้ยอ้าวยังมีความรู้สึกว่ายังมีความรู้สึกว่าเอ้ยยังไวดอยู่เอ้ยปวดอยู่ไม่เมื่อยดีนะมึงยังมีแขนให้เมื่อยเออเมื่อยมึงกุผ้าแล้วมึงแขนด้วยดี้ยอเไปที่สุด มาต้องบอกที่ใดที่บ้างที่ในกาโม่พูดเรื่งใหญ่มากเขาได้กล่าวหรือไม่หรือไม่รอเขาก็เอาเขาก็เดี๋ยวเขาก็ต้องได้เองอะมั้งถ้าถถ้้าาเราไม่อยู่แล้วก็าเดี๋ยวที่คนจัดการเราเอง่แต่ผมไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมแต่คือไม่ได้เขียนไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะผมคิดว่าเมียคงทำอะเมียคงเมียคงผมคงไม่ปล่อยหลุดหลอกเมียผม มีเราไม่เลยเดียเป๊ะดีเดียเป๊ะเดียเป๊ะโอทุกวันนี้เนี่ยไม่มีตังค์นี่ให้เงินหายทัหมดว่าทุกมีเข็บไม่ได้หายจะเรียกยังเรียกว่ามันไม่เคยอยู่กับเราถ้ามันหายเพราะว่ามันเคยอยู่กับเราก่อนแล้วหายไปไกันพูดไห้ฟังพูดได้ฟังเราถามนะไม่รูบกวนจุดหน้าแล้วโอนรับวโอนให้เราไหมรับเยินไว้ให้เราสองอ๋อ เดียวโอนให้เราสิมีเศรษฐีมียิงคุณเรื่องไหนนะเรื่องอะไรอะไรไม่มีเพราะต้องกวนเดี๋ยวน้องยิมอยู่ข้าวปลาตอนนี้ในตอนนี้เรื่องสุขภาพเนีอะไรต้องกังวลเรื่องเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องกังวลไหมเหรอก็พยายามพบแพทย์บ่อยๆ่พบแพทย์นะพบแพทย์ก็ไปตรวจไขมันมีโรคอะไรมีไขมันความดันน้ำตาลมีหมดอ่ะคือไม่มี ไม่มีตัวเลขที่สูงแต่ว่าหมายก็ต้องกินยาประคองไว้หคือมันก็คนป่วยคนแก่มันก็เป็นทุกโรคแหละนี่แต่ว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตเราอย่าอย่าให้มันแปลกประหลาดมั้งนะแต่พี่บอกว่าสำหรับคนที่อายุเยอะๆนะตื่นอย่างหนึ่งเฮ้ยอย่าเป็นซีเรียสมากอย่าเป็นซีเรียสมากอย่าไปกังวลมากว่าลูกหลานมึงจะที่เป็นยังไงใช่คือเขาจะเจริญก้าวหน้ามึงมึงไม่เห็นหรอกงตายแล้วเขาจะเจ๊งเขาจะปวุอะไรเงี้ยนึกอกป่า คือบางทีคนแก่แบบไปไป,ไปพะวงว่าอนาคตของลูกหลานจะเป็นยังไงวะคือไม่ใช่อนาคตของลูกไงนะอนาคตของหลาน <c oughs> <c oughs> หลานของหลานที่เที่ยวแข็งสะสมอะไรตอนนี้อะไรที่ว่ามมไม่เห็นหรอกประตูห้องซุ้อมันบังล้วเ,เอาเองวายังไอาดูคามก็เสียสิหรว่าแบบมีที่ที่ว่าคงมีนะมันก็อยู่คือแต่คนบอกว่าคือเราเราอาจจะลดน้อยถอยลงเท่าที่เราไหว ต้องบอกอย่างนี้เมื่อวานวงงานมันก็พิธีกรเลยนะเพราะงานพิธีกรมันมันค่อนข้างใช้แรงเยอะแต่ก่อนก็เราเราจัดรายการแล้วก็รู้สึกแบบพอกลับบ้านเราก็ยังมีแรงคเองไปกินเหล้าได้ไปอะไรได้ไม่ไหวเลยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแบบหมดหมดเห็นเห็นดีดอยู่ข้างแม่กล้องเลยนไหมพอพอเขาคลาดปุ๊บเข้าห้องนั่งไปนั่งนะนี่นี่ไม่หลุดไปเลยไม่ไม่ถอดปลั๊กหรอกอุดถอดแบบ ไม่ใช่เนแด้วยเนแไม่หรอกมันก็คือมันเหมือนมันมื่งเลยมันมื่งไปหมดแล้วใช่ใช่อะไรอย่างนง้นถามว่าเกษียณไหมคือไม่ได้วางแผนขนาดนั้นแต่อาจจะลดน้อยถอยลงอยข้านไปเรื่อยใช่เพราะว่ายังต้องกินค้าของ ตอนแรกฝึกกินหญ้าแต่ว่าไม่ไม่ไม่อร่อยไม่ย่อยยากไม่ย่อยยากไม่ใช่ไม่อร่อยนะย่อยยากกินข้าวหรือเปล่าเราไปจับเมือเราไปจับเขาไปมีไปมีแล้วไปมีแล้วมีแต่แค่ตอนที่แต่งงานได้แล้วตอนนู้นนะเอาเนื้อเนี้ก็ไม่แปลงนะผมแต่งงานแล้วเพราะจะอยากอุ้มหลานเพราะว่าถ้าไม่ไห้พูดกับมันถึงแต่มันจะมีนานเพราะว่างบริษัทเขาว่างานเยอะเนาะอะไรอย่างเแล้วเขาก็แบบ กลัวว่าเดี๋ยวแต่งแล้วแบบจะไม่อะไรเยอะ่านิยมมันจะยังไงแต่ปรากฏว่าแต่งแต่งแล้วมีลูกงานเยอะ่าเดาไปเลย